ตำนานเคยกล่าวไว้ว่ามีขนมรสเลิศของไทยชนิดหนึ่งที่แม้แต่เทพหรือภูตผีก็ต้องการที่จะลิ้มลอง ชื่อของมันก็คือข้าวเหนียวมะม่วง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 
เหมือนมีคนเอาของมาเซ่นไหว้เลยอะ ไหน มาดูหน่อยสิ หืมว้ายตายแล้วข้าวเหนียวมะม่วงนี่นา งั้นขอกินหน่อยนะจ๊ะ
คิดจะกินโดยที่ไม่รอกันหน่อยเลยหรือ อะชะฮะ หุยข้าวเหนียวมะม่วงซะด้วยน่ากินจังเลยนะ
ชิ นิสัยแกเนี่ยนะ จะเอาแต่จะกินอย่างเดียวเลยหรือไง ฮึ
ว้าวมีน้ำกะทิด้วยงั้นขอกินเลยแล้วกันนะอย่างแรกต้องเริ่มจากการราดน้ำกะทิลงไปที่มะม่วงก่อนอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เป็นเทพที่โง่จังเลย มันต้องราดข้าวก่อนต่างหากถึงจะอร่อย
น้อยแก บังอาจนักนะเอาคืนมานะ สก้อยอย่างเจ้าจะไปเข้าใจอะไร ราดมะม่วงต่างหากถึงจะอร่อย
แกหุบปากน่ะ ราดข้าวเหนียวก่อนต่างหาก
โอ้ยก็บอกว่าราดมะม่วงไง
ฉันบอกว่าให้ราดบนข้าวเหนียวเว้ย
เฮ้ย ราดมะม่วง
ราดข้าวเหนียว
เฮ้
เฮ้ย
ยยา
อย่า อย่า นี่ไปกินซะ อย่า
เฮ้ย หน่อยแน่เจ้าผีสก๊อยอย่างนี้คงต้องใช้ไม้แข็ง
มัวภาพอะไรของแกนะฮะ
แกเสร็จฉันแน่เจ้าผีสก๊อย เจอนี่หน่อยเป็นไง ไม้ตายก้นหีบของฉัน เรียกคิเทนไก กระสุนสายฟ้า
ฮะ สงสัยคงต้องใช้สิ่งนั้น เฮ้ย อย่า
ยา
อย่า
นี่ยังจะมีลูกเล่นไร้สาระอีกอย่างนั้นเหรอ สงสัยต้องเพิ่มพลังเข้าไปอีก
เฮ้ย
จบแล้วเจ้าผีสก๊อย ยา
อย่า แก แกประมาณพลังข้าต่ำไป ข้าอามาเกดน
อย่าหมายลง อย่า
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 ฮะ
ฮะ นั่นมันแย่แล้ว
อย่าตกนะ
อย่า
อย่า
เอ
เอ๋ น้ำกะทิราดทั้งข้าวแล้วก็มะม่วงเลย
น้ำกะทิราดทั้งข้าวแล้วก็มะม่วงเลย
งั้นเรามากินกันเลยดีกว่า
งั้นเรามากินกันเลยดีกว่า ฮะ
ฮะ
ฮ่าฮ่างั้นฉันขอข้าวเหนียวมะม่วงไปเลยละกันนะ
หือ